มื้อนี้แดดออกแต่ก็หนาวหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดดออกแต่หนาวแห้งหลาย เลิกงานแล้วได้เวลากลับบ้านแล้วจ้ะ พามาเบิ่งบรรยากาศ หนาวหลาย หนาวแห้งมื้อนี้ แดดออก แดดออกเบิ่งตะเว็น แต่ก็หนาว หนาวจนนี่เลยล่ะ เย็นแล้วเย็นอีก เย็นแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไป บรรยากาศนำกัน เบิ่งบรรยากาศปั่นจักรยานกลับบ้าน เนาะจ้ะ ทางปั่นจักรยาน เออ ลมลม เมื่อวานก็ลมเหมือนกัน มื้อนี้ไคแหน่ พอไปได้มาได้ ปั่นจักรยานยากอยู่ เพราะว่ามันเป็นหิมะ แต่ก็อยากเอาบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ดีนะรถเขาเกต ข้าง ถ้าเขาบ่เกตเนี่ยโอ้ย ไปลำบาก หลาย บรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้อง ความหนาว เมืองนอกเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดมาอยู่เมืองนอกก็ได้ หนาวหลายอีหลี หนาวก็หน้าหนาว คนเลี้ยงหมาเขาก็สิเอาหมาไป จั่งซั้นเด้อจ้ะเด้อ สิกัน พัก ตกกระจาย แค่นี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ อันนี้หลายแล้ว เบิ่งตะเวนเอาบรรยากาศให้เบิ่ง